You know Fears to Fathom Home Alone ด้วย อืม เกมมันเป็นแนวนี้ก็คือ อยู่บ้านคนเดียว มันจะสยองยังไงวะ เออ มันจะสยองยังไงก็แค่เกมอยู่บ้านคนเดียวปะมาดู episode กันหน่อย เขาบอกว่า Fears to Fathom เนี่ยนะ เป็นเรื่องราวที่เป็นอ่าเป็น horror game ที่ทำมาจากเรื่องจริงนะคะ แบบโดยมีคนที่แบบเอ่อรอดชีวิตจริง ๆ นะ มาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็มาทำเกมประมาณนี้ ซึ่งซึ่งเกมหนึ่งก็จะไม่เกิน ยี่สิบ นาทีประมาณนั้นนะคะ บอกว่าไม่อยากจะเอาเอาไปลงที่ Reddit นะ ไอ้มันเป็นเว็บยอดฮิตของฝรั่งนะ Reddit เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเป็น fiction ฉันไม่รู้ว่ามันเริ่มจากที่ไหน แต่ว่าฉันก็มี skill ในการเล่าเรื่องที่โอเคเลยนะ อันนี้ก็คือคนที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Home Alone นะ ฉันจะขอเริ่มจาก มันเป็นกลางเทอมซัมเมอร์นะ ครอบครัวของฉันนะออกไปทำงานนะ เป็น walk walk เอ work trip นั่นก็คือฉันต้องอยู่ด้วยตัวเองอะนะ ตลอดสัปดาห์ ก็ทำทุกอย่างเหมือนทั่วไปนะ ตื่นนอนทำ daily อุ้ยเสียง อะไรวะเนี่ย นาฬิกาก็ดังเหลือเกิน อันนี้เหรอ space เพื่อลุก ตื่นตอนสองทุ่มหลังจากงีบไป โอเค เราลุกขึ้นมาซะหน่อย โอเค อันนี้ห้องนอนเราใช่ปะอืม มีเตียงโอ้ย ห้องนอนเรานี่ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย สีมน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 อ่ะ โอเค เราต้องลงไปข้างล่างนะ อุ้ย อะ แม่เหรอ แม่ส่งข้อความ โอ้โห มาเพียบเลย มีส่งข้อความมาในมือถือด้วยนะคะ โอ้โอ้โห โอ้ my god อ่า อ่านตั้งแต่แรกนะคะ เดี๋ยวนะ เมื่อไหร่ที่พ่อกับแม่จะกลับมาเนี่ยเอ่อพ่อกับแม่นะ จะกลับในตอนวันจันทร์นะหนูลูก แม่ไม่ได้บอกหนูตั้งแต่เมื่อวานเหรอ เจ๋ง ยังไงก็ take care ตัวเองด้วยนะ นอนให้ตรงเวลาล่ะ ผมหวังว่าแม่จะซื้อ Xbox ให้ผมนะ อย่างที่แม่บอกไว้อะแบบว่าซื้อตอนที่มันลดอะเออผมขอเอาเมสันกับจอร์จมาที่บ้านคืนนี้ได้ไหมอะแบบว่าทำทำการบ้านทำการบ้าน ได้สิลูก เอาเอาเพื่อนมาเลย ถ้าเกิดอยากได้อะไรก็โทรบอกแม่นะ อ่า ให้แน่ใจว่าว่าว่ามีใครมาให้ให้เช็คก่อนเปิดประตูนะ ประมาณนั้น ไอ้ดูดูไอ้ที่รูรูตาบานเกล็ดอะกระจกอะสักอย่างนะ แล้วก็ take care นะ หนูลูก เคฮะแม่ อ่าพ่อพ่อกับแม่นะจะกลับมาในเย็นวันเย็นวันอาทิตย์ ผมอะอายุสิบสี่แล้วนะแม่ เออ แม่ไม่ต้องกังวลไปหรอก อืม ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะงีบซะหน่อยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งอ่าพิซซ่ามาด้วยแหละ เย่ไม่ต้องไม่ต้องไปสั่งอะไรเลยนะ แม่ทำลาซานญ่าให้แล้ว อยู่ในช่องฟิต โถ่เอ้ยจะกินพิซซ่าซะหน่อยแม่บอกว่ามีลาซานญ่าแล้ว อันนี้น่าจะเพื่อนเรานะชื่อ เมสันโอลิเวอร์ โย โย ดูดูมันคุยกัน เฮ้ย นายจะไปบ้านเจสสิก้าพรุ่งนี้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไปดิเพื่อน จอร์จก็ไปนะ นายอะ ฉันไม่รู้อะ ทำไมอะเพื่อน นายบอกนายอยากเจอเธอไม่ใช่เหรอเมื่อวานอะ เมื่อวานเธอไม่อยู่อะ ฉันว่าฉันอาจจะไม่เหมาะกับเธอก็ได้นะ เฮ้ย นายโอเคแล้วเพื่อน นายเหมาะสม ถ้าลด ถ้าลด energy นายลงหน่อยอะนะ แล้วการบ้านเคมีเป็นไงมั่ง โอ้บ้าเอ้ย ฉันลืมอะ เดี๋ยวทำคืนนี้เนี่ยแหละ อุ๊ย เหมือนกันเลย ไอ้สองตัวนี้แม่งไม่ยอมทำการบ้าน ครอบครัวของฉันอะไม่อยู่คืนนี้ มาเปล่า มาเล่นมาริโอกัน มาริโอคาร์ดอะไอ้บ้าเนี่ยโบจะมาทำการบ้านไง มาเล่นเกมเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะเพื่อน เดี๋ยวบอก โอเค เดี๋ยวฉันไปชวนจอร์ดด้วย แต่ว่าสัญญาไม่ได้หรอกนะเพื่อน พอดีฉันต้องไปกับแนทอะ โอ้ย ไอ้พวกนี้นี่บอกให้มาทำการบ้าน อันนี้ห้องใครวะ แอบเปิดซะหน่อย อ๋อ นี่ห้องพ่อกับแม่เราใช่ไหม โอเค เราไม่ควรจะเข้าไป เราเป็นคนเป็นเด็กมีมารยาท เฮ้ย ก้มทำไมอะ ทำไมอะ มันมีอะไรให้ก้มเหรอ อ๋อ อ๋อ นี่ไงที่ ที่พ่อกับแม่บอกว่าให้เราส่องตรงนี้ก่อนที่จะเปิดประตูให้ใครปะ อ๋อ แค่เอาตัวไปชนก็เปิดเลยเหรอ อีบานเกล็ดตรงเนี้ยนะ อุ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย อืม เอาลาซานญ่าแม่มากินเดี๋ยว โอ้โห ตู้เย็นเปิดใส่หน้า เอา บอกว่าอาหารเย็นนะ กด จี เพื่อเพื่อเคลี้ยงทิ้ง อ่ะได้ดิ แล้วฉัน ฉันเคลี้ยง ฉันเคลี้ยงลาซานญ่าแม่ทำไมวะ หยิบ เดี๋ยวขอไปเวฟก่อนนะ ไมโครเวฟอยู่ไหนวะทุกคน อันนี้เหรอ อ๋อ แค่เข้า แค่เข้าก็อุ่นได้เลย โอเค กำลังอุ่นอาหารนะ เสียงอุ่นอาหารโคตรดัง ได้ยัง อุ่นนานจัง อ่ะ เรามากินกันเถอะ ปั๊บ คือยังไงเหรอ แล้วจะจะกินอะ อ๋อ บอกว่าฉันจะไปดูทีวีระหว่างที่ฉันกินด้วยนะ อ๋อ โอเคโอเค นายนี่สุนทรีเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน ทีวี ดูทีวีไปกินลาซานญ่าไปขำๆ ขำๆ คืออะไร กินเสร็จแล้วเหรอ คือยังไงเหรอ ต้อง ต้องเคลี้ยงก่อนปะ <laughs> ต้องเคลี้ยงลาซานญ่าก่อนแล้วเราก็มาเปิด อ๋อ นี่ไง โถ่เอ้ย เราต้องเคลี้ยงลาซานญ่าก่อนนะ แล้วเราไปเปิดทีวี ไม่งั้นเราเรากินไม่ได้ เกมอะไรวะเนี่ย อันนี้คือ คือถือว่าเรากินหรือยังอะ อ๋อ นี่ไงกดกิน อืม อร่อยมากเลย อร่อยสุดๆ อืม ลาซานญ่าแม่นี่ อร่อยฝุดๆไปเลย ทีวีมันฉายอะไรวะเนี่ย พระพุทธรูปเหรอ ไฟ จอบแจ๊บ จอบแจ๊บ อืม เฮ้ย เฮ้ย what what ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้ ทุกคนเห็นปะ เมื่อกี้มันมี มันมีเงาเดินขึ้นไปชั้นสองอะ ตรงบันไดอะ ตรงนั้นอะ อะไรวะเนี่ย ไม่ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ย เสียงทีวีก็น่ากลัวเหลือเกิน ดูอะไรเนี่ย มาสเตอร์เชฟเหรอ ฉันควรจะเอาอีนี่ไปไว้ไหนเหรอ แม่ง อุ๊ย อะไรอีก มีคน message มา โอลิเวอร์ เมสันเหรอ ของโอลิเวอร์เนี่ย เมสัน สรุปว่าเพื่อนมาไม่ได้นะ เออ มาไม่ได้ แล้วก็บอกว่าให้ไปบ้าน อ่า ให้ไปบ้านเจสสิก้า พรุ่งนี้แทน สรุปว่าเพื่อนไม่มานะ คือเราต้องอยู่ตัวคนเดียวโดยสมบูรณ์ใช่ปะ ทำไมทีวีปิดเองอะ อ๋อ ตกใจนึกว่าทีวีปิด ไอตัวข้างบนที่มันเดินขึ้นบันได ไออะไร ปิดทีวีก่อนนะไม่เนี่ยหนูหูอะ เออ เราถือว่าเอาอีถาดลาซานญ่านี่ถือเป็นอาวุธเราได้ไหม มันถือเป็นอาวุธเราได้ไหมอะ <laughs> เฮ้ย ประตูเปิด ประประตูเปิดเหรอ What the ประตูหลังบ้านเปิด ใครมันเข้ามาเนี่ย ประตูมันเปิดอะทุกคน เอาแล้ว ประตูมันเปิดทุกคน ไงวะ มันมี มันเห็นจริงๆนะ เห็นจริงๆ ไม่ได้โม้ มีอะไรไหมเนี่ย ต้องแอบดูก่อนว่ามีอะไรไหม ก็ยังไม่มีนะ ถืออีถาดลาซานญ่านี่แหละใช่เลย อืม ขึ้นกระไดแป๊บ ยังไง มันยังไง มันยังไง มีถาดลาซานญ่าในมือนะเฮ้ย อุ้ยอะไรอีก แม่ อื้อหือ เฮ้ย ทำไมห้องเราเปิดอ่ะ เฮ้ย อะไร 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 ทำไมอ่ะ มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเข้าห้องตัวเองก่อน รู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกแปลกๆ ปิดประตูซะหน่อยไม่ได้กลัวหรอก แต่ว่าฉันมีถาดลาซานญ่านะเพื่อน ขออ่านแป๊บ เอาแล้วเราไปตอบมันตอนไหนวะเนี่ย เราไปพิมพ์ตอบมันตอนไหนวะ เนี่ยบอกว่าไม่ได้แล้วเพื่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะ อย่าลืมทำการบ้านเคมีล่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อน ชิลชิลอยู่คนเดียวก็ชิล เดี๋ยวพอทำการบ้านเสร็จนะ เดี๋ยวก็เข้านอนแล้ว อะไรวะเนี่ย ต้องทำการบ้านก่อนอีก ทำการบ้าน ตรงนี้ใช่ไหม มีอะไรปะเนี่ย ทำการบ้านก่อนก็ได้วะ โอเค ทำการบ้านแป๊บ เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำการบ้านเลยนะ โอเค การบ้านเสร็จละ อ่า เรียบร้อย แล้วตูยังถือถาดลาซานญ่าอยู่เลย แล้วมันยังไงเหรอ อะไรอีก แม่นี่ก็ขยัน แม่นี่ก็ขยัน อย่าอยู่ดึกนักล่ะ อย่าให้เราไป <laughs> ไอ้คุณ ไอ้คุณพอลล่าเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนบ้านแหละ แบบคอยฟ้องแม่ว่าเรานอนดึกอะไรเงี้ย ไฟไม่ปิดอะไรเงี้ยชัวร์เลย โอ้ยอย่าให้แม่ได้ยินจากคุณพอลล่านะว่าหนูไม่นอนนะหนูลูก บ้าเอ้ยแม่งเจอเพื่อนบ้านขี้ฟ้อง เจอเพื่อนบ้านขี้ฟ้อง นอนเลยแล้วกัน ง่วง ทำการบ้านเสร็จแล้วก็นอนเลย พร้อมถาดลาซานญ่าในมือ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบหก โอ้ยรู้สึกหิวน้ำ ไม่หิวน้ำอะไรตอนตีหนึ่งวะเนี่ย นอนก็นอนไปดิเพื่อน จะมาหิวน้ำอะไรตอนตีหนึ่ง บ้าปะเนี่ย ฉันต้องลงไปกินน้ำเหรอ โอ้ย ต้องไปใช่ไหม โอ้ยก็แค่กินน้ำแหละทุกคน หิวหิว พอดีเราหิวน้ำ ใช่ไหม หิวน้ำเฉยๆแหละ มีอะไรไหม ไม่ได้ระแวงหรอกแต่ดูซะหน่อย ไม่มี เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เฮ้ย ประตู อะไร ประตูหลังเปิดอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่นะ โอ้ยตกใจ โอ้ยนึกว่าประตูหลังเปิด อ๋อกินน้ำหน่อยดีกว่า อืม อึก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  อ่าชื่นใจ ชื่นใจ ค่อยยังชั่ว มีอะไรไหมดูสิ ไม่ได้ระแวงหรอกแต่ดูซะหน่อย โอเค ไม่มีอะไร กินน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นบนนะทุกคน มันก็แค่กินน้ำ ว้าชื่นใจขอกินสักหน่อยนะอีกกึบนึง อ่า อ่า น้ำนี่มันโคตรอร่อยเลยว่ะ อืมปิดซะหน่อยไม่ได้ไม่ได้กลัวหรอกแต่ปิดนิดนึง อะไรอีกแม่ฮะ แม่ส่งรูปอะไรมาเหรอ ไม่ ใครอยู่ที่ประตูอ่ะ เธออยู่ที่ประตูเหรอ What ไม่ใช่ผมแม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูตอบได้ปะเนี่ยไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมแม่ไม่ใช่ผมใครอยู่ที่ประตูไอ้บ้าเอ้ยไหนอุ้ย มันมีคนอยู่ที่ประตูหน้าบ้านเราทุกคน บ้าอะไรอะไรวะเนี่ย มันอ่ะมีให้ซ่อนด้วยเหรอ ต้องแอบด้วยเหรอ What the ไม่มีอะไรมั้ง ตูจะแอบทำไมอ่ะไม่มีอะไรซะหน่อย อุ้ย แต่ว่าขนาดนี้แหละลงไปดูหน่อยไหมใคร ใครมันอยู่หน้าบ้านวะหืม นี่มันบ้านอัวถึงแม้อัวจะอายุแค่สิบสี่ แต่อัวไม่กลัวลือหรอก เอ้ยอัวไม่กลัว แม่จะส่ง message อะไรมาตั้งหนาวะ ทำไมอ่ะ พอลล่าส่งมาให้แม่อะ บอกว่าเขาดูน่ากลัวมากเลย ฮะฮะกำลังปีนหน้าต่างเราโทรเรียกตำรวจแล้วบอกว่าให้เข้าไปในห้องแล้วก็ล็อกกุญแจ อย่าเปิดประตูไม่ว่าจะมีเสียงอะไรก็ตามเหรอ What the what what แล้วแล้วแม่ message มาตอนที่กูลงมาแล้ว ไหนเชี่ยเชี่ย อุ้ย เชี่ยเชี่ย มีจริง โอ๊ย fuck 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 เดี๋ยวเดี๋ยว รีบเข้าห้องใช่ไหมรีบเข้าห้องรีบเข้าห้องก่อนโอ๊ยจะเอาจะ เข้าห้องเข้าห้องอืมเราเราล็อกประตูหรือยังวะเออล็อกแล้วมั้งเดาว่าล็อกแล้วซ่อนไหมอะซ่อนซ่อน ไม่มีอะไรใช่ไหม บ้าเอ้ยแม่ message มา message มาตอนนี้ทำไมเนี่ย อุ้ยเสียงเสียงพังหน้าต่างทุกคน เสียงพังหน้าต่าง มันพังเข้ามาแล้วอะ มีเสียงกิ่งด้วย แต่ว่าแต่แม่บอกเราว่าห้ามห้ามตอบรับใดๆเด็ดขาดนะไม่ว่าเขาจะทำอะไร ยังไงอะอุ้ยกดกิ่งใหญ่แล้วอะ จะรอดไหมเนี่ย แต่ว่าก็อยากออกไปดูอะออกไปดูได้ปะ <laughs> อุ้ยอะไร ได้ยินได้ยินเธอไหมพอล่าอยู่ที่ประตูแล้วนะ แม่ขอโทษนะหนูลูกทุกอย่างโอเคแล้วล่ะจริงเหรอ จริงเหรอแม่เชื่อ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 คนง่าย เฮ้ยแต่ว่าเรามีขวดน้ำอยู่เราอาจจะไปใช้ต่อสู้กับมันได้ ใช่ไหม คุณคุณพอลล่าเขาอยู่ตรงประตูแล้วว่ะเราก็แค่ลงไปเจอเราก็รอดปะ ใช่แหละใช่แหละไปไปไป เสียงอะไรอะ ใช่แหละหุ้ย ลงได้ไหมอะต้องลงไหมอะ ยังไงวะเนี่ย มันดูน่ากลัวมากเลยเราอืมยังไงแล้วยังไงมีขวดน้ำนะเว้ย ยังไง มาเอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะ มาเอ้ย อะไรอะเดี๋ยวมันจะเข้ามาไหมเนี่ย ยังไงวะเนี่ย อุ้ยดิได้ยินเสียงรถตำรวจทุกคน รถตำรวจ มีคือมีรถตำรวจใช่ปะ ขอดูหน่อย เฮ้ย ตำรวจมาตำรวจมา เฮ้ย คือรอดเหรอ รอดใช่ไหม คือลงไปได้แล้วเหรออีนั่นมันไปแล้วเหรอ ว้า คุณพอล่าฮะผมมาแล้วคุณพอล่า โอ้ยคุณพอล่าตัวดำๆ คุณพอล่าฮะผมกลัวมากเลยเมื่อกี้มันอยู่ในบ้านนะฮะ ไม่เป็นไรนะหนูลูก ป้ามาแล้วป้ามาช่วยหนูลูกแล้วมีตำรวจด้วยหืม อ๋อ โอ้ยจบแล้วทุกคนมันเด้งออกเลย ไงทุกคน สรุปว่า onomil รอดพ้นไปได้นะคะ survive นะคะสำหรับ Fears to Fathom นะ Home Alone เฮ้ยเป็นเกมสั้นๆที่สนุกดีนะเนี่ยใช้ได้ รอดเฉยอะเออไงล่ะปกติ onomil จะขิดนะแต่ว่าเกมนี้รอดเพราะว่าเพราะว่ากลัว <laughs> เพราะว่าปาปาขวดน้ำไปแล้วแล้วแล้วคิดในใจว่าเอ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์มันมาไม่ได้แหละ ใช่เหรอวะ ก็มานี้นะคะทุกคนสำหรับ Fears to Fathom Home Alone สนุกใช้ได้เลยเนี่ยอาจจะไปซื้อภาคอื่นมาเล่นอีกนะ ก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ วันนี้ onomil ขอตัวก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่เกมหน้า บ๊ายบาย
onomil แบเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส